เราจะเดินทางไปที่หมู่บ้านขุนแปะ ตามรอยละครเรื่องคือเธอที่พระเอกเป็นมาริโอเมาเลอร์
I'll be home for Christmas. It's playing on the stereo. That fireside got us feeling good.
เออ
While we're cuddled up praying for snow. Presents wrapped in ribbon.
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราฟันโตกำลังจะเดินทางไปบ้านขุนแปะอำเภอจอมทอง เส้นทางการเดินทางเนี่ยเราจะเดินทางไปจากเชียงใหม่ฮอด ใช้เส้นทางถนนเชียงใหม่ฮอดนะฮะเดินทางไปใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง เราจะเดินทางไปที่หมู่บ้านขุนแปะ ตามรอยละครเรื่องคือเธอที่พระเอกเป็นมาริโอเมาเลอร์ ตรงเนี้ยผมอ่านแล้วความสวยงามของเขาคือจะมีนาขั้นบันได มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากเลย ถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูกัน จะสวยงามขนาดไหน
12:25. The retro lights keep glistening while you're
ตอนนี้เรา ขับมาเรื่อยๆจนถึงสำนักสงฆ์แล้วนะฮะ ตรงป้ายทางเข้าตรงทางแยกเนี่ยมันจะมีป้ายเป็นป้ายไม้นะฮะ เขียนว่าสำนักสงฆ์บ้านปากกล้วย ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามานะฮะ แต่ตอนแรกผมไม่แน่ใจนะ เพราะทางมันดูขรุขระมาก ก็เลยโทรสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ เขาบอกว่าทางขรุขระเนี่ยจะมีประมาณ 300 เมตร แต่เราก็ หลังจาก 300 เมตรเนี่ยมันก็จะเป็นทางเรียบแล้วฮะ แต่ตอนนี้ก็ยังดูยังไม่เจอทางเรียบนะฮะ โอ้โห อ๋อเจอแล้วครับ เลยเข้ามานิดนึงเป็นเทคอนกรีตเลยนะฮะ ก็ทำถนนดีมาก แต่ทางระหว่างมานี่โอ้โหบอกเลยว่า หฤโหดจริงๆ ทางแยกสุดยอดมากครับ เหมือนขึ้นเขาเลยอะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับผมเนี่ยฮะที่จอดรถขุนแปะกระท่อมตะวันไรวินโอ้โหการเดินทางผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ ถนนนี่โหดมาก ถ้าใครขับรถไม่แข็งนี่ผมแนะนำหาคนขับรถนะครับ ตรงนี้ด้านในนี้นะฮะเป็นที่จอดรถเมื่อกี้พี่บุ๊กเอารถเข้าไปจอดมาละ เดี๋ยวเรารอเจ้าหน้าที่เข้ามารับ เขาจะเอารถเข้ามารับเราเพื่อขนของสัมภาระอะไรต่างๆเข้าไปข้างใน เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่สักครู่ครับ ไปกัน มาถึงขนาดนี้แล้ว ตอนนี้นะฮะ พี่เขาเจ้าหน้าที่เขารถมารับเราเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้เราจะพยายามขนของเข้าไปให้มากที่สุด เพราะว่ามันจะต้องมีเสบียงหลายอย่าง เพราะในนั้นนะเขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยไม่มีไฟฟ้าครับ ก็อาจจะต้องหาของกินมากินตอนกลางคืนด้วย power bank อย่าให้ขาดนะครับ เราจะไปที่กระท่อมคือเธอกัน ต้องเจอวันนี้ต้องเจอ ดูละครแล้วอินมาก ในที่สุดเราก็มาถึงจนได้ หนทางที่ผมบอกเลยทุลักทุเลมากๆเขย่าแล้วเขย่าอีกขึ้นแล้วขึ้นอีกลงแล้วลงอีกมันขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ทางไม่ได้เป็นแบบเรียบนะเป็นดินแดงนะ อย่าเอารถตัวเองเข้ามาเด็ดขาดอย่าคิดจะทำผมบอกเลยเราใช้รถเจ้าหน้าที่ดีที่สุดแต่ตอนนี้ผมขอเวลา ขนของกับพี่บุ๊กก่อนแล้วกัน ไปเราไปดูห้องข้างในกันครับว่าห้องมันจะเป็นยังไง อ๋อมีมุ้งให้ด้วยนะกันยุงนะครับ อ๋อตรงนี้เขาใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะฮะมีการผมเห็นมีหม้อแบตเตอรี่อยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆก่อนผ้าห่มมีให้2ผืนนะฮะผมมองแล้วกลางคืนนี้น่าจะหนาวแน่นอน ถือว่าโอเคครับไม่มีปัญหาผมอยู่ได้สบายครับอย่างนี้แต่ตรงเนี้ยคือเมื่อกี้ผมโทรไปสอบถามเจ้าหน้าที่แกบอกว่าปลั๊กไฟเนี่ยสามารถเสียบชาร์จไฟแบตเตอรี่ได้แต่ตอนกลางคืนเขาจะขอให้ปิดเพราะว่าระบบโซลาร์เซลล์ของเขาเนี่ยจะทำการกักเก็บพลังงานเนี่ยไว้ในหม้อแบตเตอรี่ถ้าหม้อแบตเตอรี่หมดก็คือจะต้องรอกลางวันอีกวันหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะใช้ไฟกันแบบประหยัด เป็นยังไงบ้างครับ ห้องก็สะอาดบรรยากาศก็ดี ลมก็เย็นโอ้โหฟินมากครับตรงนี้มันมีเปลด้วยนะฮะหน้าบ้านเนี่ยมีเปลสำหรับให้เรานั่งเล่นๆเผื่อใครชอบอ่านหนังสือหรือมานั่งทำอะไรเฉยๆ นั่งอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยผมว่าฟินมากเลย เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงเนาะห้องเนี่ยเขามีทั้งหมด5หลังด้วยกันครับ ห้องสำหรับ2ท่านเนี่ยมีอยู่2หลัง ที่เหลือจะเป็นห้องสำหรับ4ท่านอีก3หลังรวมทั้งหมด5หลังค่าบริการของที่เนี่ยเขาจะคิดอยู่ที่ประมาณท่านละ700บาทมีอาหารเช้าและอาหารเย็นให้นะครับผมก็คือเย็นเนี่ยเราจะได้อาหารเย็นก่อนพรุ่งนี้เช้าเขาจะเอาอาหารเช้ามาเสิร์ฟให้ส่วนภายในห้องเนี่ยก็จะมีพวกของใช้อย่างเช่นโซลาร์เซลล์ให้น้ำให้แต่พวกสบู่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะฮะเราต้องเตรียมมาเอง ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งสำหรับคลื่นโทรศัพท์เนี่ยฮะตอนนี้มีสัญญาณอยู่2คลื่นนะฮะก็คือคลื่นสีเขียวกับคลื่นสีแดงคลื่นสีฟ้าตอนนี้ยังไม่มีนะฮะ ถ้ายังไงใครที่เตรียมตัวมาเจอขึ้นมาบนนี้ก็อาจจะต้องเช็คสัญญาณมือถือดีๆว่าใครมีคลื่นอะไรยังไงนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมว่าจะผมนัดทางน้อง ทีมงานเขาไว้ว่าจะให้ทำอาหารขึ้นมาเสิร์ฟตรงบริเวณที่ แสดงละครหนังเรื่องคือเธอฮะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันไป จริงๆของเราเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันนะฮะเพราะเนื่องจากบ้านเราเป็นหลังสุดท้ายแล้วมันจะใกล้กับ สถานที่ถ่ายละครมากเดินไปไม่ถึง5นาทีก็ถึงครับ ซึ่งพี่บุ๊กตอนนี้พี่บุ๊กเดินนำไปละแกไปนั่งรอเตรียมของจัดจานจัดอะไรต่างๆของแก พร้อมกับเก็บภาพรวมๆไปด้วย ดูบรรยากาศนะฮะตรงนี้นะฮะเดินจากบ้านเราออกมานิดเดียวนะฮะไม่ถึง5นาทีถึงบ้านคือเธอละผมว่ามัน เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับการมาเที่ยวพักผ่อน ยิ่งมากับแฟนนะผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ไร้ที่ติฮะ นะ มีเสียงปืนเนี่ยคือชาวบ้านเนี่ยเขาอาจจะมีการยิงสัตว์อะไรกันแต่คงไม่โดนเราที่ผมคิดนะอาจจะไม่โดนเรา ไปกันครับไปดูครับไปดู ตอนเดินนี่ต้องระวังนิดนึงเนื่องจากทางเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะการผสมปูนแบบหยาบๆแล้วก็ทำการเทเป็นทางให้ เนื่องจากจริงๆเนี่ยตรงนี้มันเป็นนาขั้นบันได การเทปูนเขาอาจจะเอียงนิดนึงหรืออาจจะไม่สมบูรณ์แบบนิดนึงแต่ตรงนี้ไม่ว่ากันนะฮะเพราะว่าถือว่ามีทางเดินเนี่ยก็ถือว่าดีมากแล้ว ถ้าเดินข้าง นาขั้นบันไดจริงๆเนี่ยมันจะเดินยากกว่านี้เพราะว่าหนึ่งมันจะมีปัญหาเรื่องการลื่นด้วยอาจจะหกล้มไปได้ ผมว่าตรงนี้เขาทำมาดีครับ เป็นไงครับ แป๊บเดียวเอง5 นาทีถึงแล้วเนี่ยครับบ้านแสดงละครหนังเรื่องคือเธอยาย่านั่งรอผมอยู่ข้างหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวมาริโอเข้าไปแป๊บ เป็นไงครับนี่ครับบ้านของก้าวกล้ากับสายขิมในละครเรื่องคือเธอ ผมมาดูกับตาแล้วสวยมากนะฮะแต่ว่าตรงนี้มันมีการปรับปรุงนิดหน่อยเพราะว่า หลังจากที่คุณแอนเขาสร้างเสร็จทำอะไรเสร็จปุ๊บก็มีการปรับปรุงพวกหลังคาโดยตอนแรกอ่ะมันจะเป็นลักษณะของใบตองตึง แต่ตอนนี้ทำการรื้อออกมาหมดแล้วและรองด้วยไม้อัดและข้างบนเนี่ยถึงจะปูด้วยไม้ไผ่อีกครั้งหนึ่งสำหรับกันฝนในส่วนของหน้าต่างกับประตูบางบานก็รื้อออกหมดเรียบร้อยแล้วตอนนี้สามารถเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมได้แต่ไม่สามารถเปิดให้พักได้นะฮะก็คือเปิดให้มาถ่ายรูปมาทำการสัมผัสบรรยากาศ feel แบบคนที่ชอบละครเรื่องนี้เหมือนผมเนี่ยฮะก็เข้ามาดูกันถ่ายรูปกันผมถ่ายไปเยอะเลยมาก อย่างบางมุมเนี่ยผมมองเห็นลักษณะของการตกแต่งที่เป็นลักษณะโบราณอย่างเช่นมุมห้องเนี่ยจะมีขั้นเขาเรียกว่าชั้นวางต่างๆเยอะแยะมากมาย ผมประทับใจมากเลยเพราะว่าผมเป็นติ่งละครเรื่องนี้มาก อ่ะผมเห็นเจ้าหน้าที่เมื่อกี้สักครู่เจ้าหน้าที่เขาเอาอาหารมาวางแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารเย็นวันนี้เขาจะเสิร์ฟอะไรกันไปดูครับไปลุย เมื่อกี้ทางเจ้าหน้าที่เอาอาหารมาเสิร์ฟเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง นะพี่บุ๊กเริ่มก่อนเลย ตรงนี้ ผมว่า น้ำพริกเนี่ยน่าจะเป็นน้ำพริกคล้ายๆกับ ปลากระป๋องป่ะ ชิมก่อนนะ ผมขอกินกับข้าวนะ มีความเผ็ดมีความเผ็ดครับ หอม เผ็ดหอม มีผักสดให้ด้วยนะครับอาหารตรงนี้สามารถขอเติมได้เรื่อยๆนะครับก็คือถ้าเราไม่อิ่มเราขอเพิ่มข้าวได้ นะผักหมดขอเพิ่มผักได้ต้มจืดนี่ให้หมูเยอะมากนะฮะผมดู ไม่ห่วงของเขาเรียกว่าไม่ห่วงของ ดีครับ อันนี้น่าจะเป็นกะหล่ำน้ำปลา นี่นะครับ กะหล่ำน้ำปลา
ข้าวที่เหนียวนุ่มมาก
อร่อยครับ ผักไม่เละยังกรอบอยู่ แปลว่า พ่อครัวเนี่ยผัดเป็น ถ้าคนผัดไม่เป็นเนี่ยผัดผักเนี่ยจะเละไปเลยนะเพราะว่าผัดนานเกินไป ผักสดก็มี
ผักสดนี่มัน
นะ กินกับน้ำพริกนะ
ผักมันสดจริง
มันกรอบป่ะพี่บุ๊กเขาเรียกว่าผักอะไรผักคอสป่ะ เรียกผักอะไรไม่รู้อะ
สลัดทอดหรือเปล่า สดจากไร่
กรอบ นะแคบหมู ดัง
ครับผักสด ผักนี่เขากรอบหวานอ่ะ
แต่ผมชอบน้ำพริกฮะ น้ำพริกอร่อยมาก ผักตัวเนี้ยน้ำพริกตัวเนี้ยนะ ลงตัวผมว่าลงตัวเลย หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะฮะเมื่อสักครู่ผมก็ขอตัวรีบมาอาบน้ำก่อนเพราะว่าอุณหภูมิมันเย็นมากตอนที่นั่งทานข้าวมันประมาณ6 โมงกว่าๆแต่ว่าตอนนั้นนะมัน21 องศาแล้วผมว่าผมเป็นคนขี้หนาวเลยต้องรีบกลับมาอาบน้ำก่อนหลังจากอาบน้ำเสร็จเนี่ยตอนนั้นน่ะพี่บุ๊กก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่บอกว่าแถวเนี้ยดึกๆเนี่ยอาจจะมีหิ่งห้อย เราก็นั่งรอกันสักพักละแต่ว่าผมดูละวันนี้เราอาจจะไม่ได้เจอหิ่งห้อยแต่ถ้าเจอเดี๋ยวผมจะรีบเก็บภาพมาให้ทางแฟนๆฟันโตดูแน่นอนครับ แต่ว่าวันนี้ผมต้องรีบขอตัวไปพักผ่อนก่อนเพราะว่าวันพรุ่งนี้ผมนัดรถไปตี 5ที่จะไปดูลักษณะของพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าพร้อมกับทุ่งดอกไฮเดรนเยีย ซึ่งจะมีกิจกรรมตอนเช้าค่อนข้างจะเยอะถ้าไงวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันครับแต่ถ้าไงเจอกันวันพรุ่งนี้เช้าครับผม สวัสดีครับ บุ๊ก เช้าแล้ว เดี๋ยวรถมาตี 5ไป